สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวเครื่องมือครับ เป็นเครื่องมือพิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ซื้อมานานแล้วประมาณปีกว่าๆนะครับ ตอนที่ซื้อซื้อว่ามันน่าสนใจนะครับ แล้วคิดว่าวันหนึ่งจะได้ใช้จนลืมไปแล้วนะครับ จนวันนี้ได้ใช้จริงๆนะครับ มันคือเจ้าตัวนี้ครับผม ตอนซื้อมามีแพ็กเกจอย่างนี้มาเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าดอกสว่านเจดีนะครับ ผมเรียกตามที่ผมเข้าใจเลยนะ และเรียกตามที่ชื่อที่เขาเขียนไว้ตอนสั่งนะครับ ตัวนี้สั่งจากเว็บสั่งของนะฮะชื่อดัง ราคาไม่เกินห้าร้อยบาท ตัวนี้ไม่เกินนะครับ ออยู่ในหมวดหมู่ของการค้นหาดอกสว่านนะครับ แล้วตัวนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเขาเรียกว่าดอกสว่านเจดีนะครับ ไปดูกันเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนซื้อมาจะมีสามดอกนะครับ เป็นเซต อันนี้คือดอกแรกนะครับ คือดอกเนี้ยนะครับ สามารถเจาะได้ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะ หัวเล็กเนี่ยคือสี่มิลนะครับ ไล่ลงมาใหญ่สุดคือสิบสองมิล คือเขาจะ เริ่มไล่และ step ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสี่มิลถึงสิบสองมิล แต่มันมีข้อแม้นะครับ ดอกเนี้ยจะเจาะเหล็กที่หนามากไม่ได้อย่างเหล็กเพจสามมิลสี่มิลห้ามิลเนี่ยไม่ได้ถึงได้ก็เจาะไม่ได้ดีนะฮะ จะเจาะเต็มที่ก็มิลสองมิลอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้กับสว่านแท่นก็ได้ หรือจะใช้กับสว่านมือนะครับ ที่สามารถจับดอกหกมิลได้นะครับ นี่นะครับหกมิลนะฮะหรือว่าสองหุน ตัวนี้เริ่มจากสี่ถึงสิบสองมิลนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะฮะ มันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้เริ่มจาก สี่ถึงยี่สิบมิลนะครับ แต่ดอกก็ทำมาสวยงามนะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะนี่ใหญ่สุดบิ๊กเบิ้ม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เริ่มจากสี่ ถึงสามสิบสองมิล อันนี้ก็คือซื้อมาใหม่ๆเลยนะฮะสามดอก อย่างที่บอกสามดอกนี้ราคาไม่ถึงห้าร้อยนะครับ ก็คือผมเป็นคนประเภทที่ซื้อเครื่องมือมาก่อนนะฮะ เพราะผมเป็นช่างเดี๋ยววันหนึ่งต้องได้ใช้ แล้วมันก็ได้ใช้จริงๆนะฮะ คือวันนี้ อ่า ก็เดี๋ยว มาแนะนำก่อนนะฮะ อันนี้ใหม่ๆเลยสามตัวนี้ไม่ถึงห้าร้อยเดี๋ยวเราจะไปลองใช้หน้างานจริงๆนะครับ แล้วก็จะได้ดูไปพร้อมกันเลยว่ามันใช้ดีแค่ไหนนะครับผม ตามไปดูเลยครับผม